เขา คือสารีบุตร เขาคือโมคคัลลานะ เป็นศิษย์ของสัญชยมุนี พวกเขาอยากบวชเป็นภิกษุ พวกเขาจึงพาเพื่อนมาด้วย
พวกเจ้ามากันหมด ท่านสัญชัยมุนีคงเจ็บปวดมาก
เขาอนุญาตให้พวกเรามาเอง
เขาช่างใจกว้างยิ่งนะ
พวกเราไม่มี ดวงตาวิเศษ เรารู้ข่าวการมาถึงของท่าน รู้สึกว่าท่าน จะช่วยไถ่บาปให้เราได้
เราได้เห็นท่าน แล้วรู้ว่าพบเป้าหมายของชีวิตแล้ว อย่าปฏิเสธเราเลย ได้โปรดเมตตาเราด้วย
ในเมื่อพวกเจ้า เริ่มก้าวแรกมาแล้ว ข้าก็จะ นำทางเจ้าไปสู่เส้นทางเส้นนี้เอง